สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ พบกับช่องน้องแอนรถถังนะคะ สวัสดียามเช้านะคะ วันนี้คุณตาจะพาน้องแอน ไปเดินเล่นเดินออกกำลังกายยามเช้านะคะ ทุกท่านค่ะ เป็นกำลังใจให้น้องแอนรถถังด้วยนะคะ
หุ่นยงมาสู้หุ่นยง
<laughs> ตอนนี้ก็ถึง ปากทางเข้าวัดแล้ว จะคุณตาพาน้องแอนเดินออกกำลังกายเข้าไปในหมู่บ้านนะคะ เข้าไปดู ว่า บ้านน้องแอน เป็นแบบไหนนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องแอนด้วยนะคะ
ว่านาเจ้ากุ้ง เจ้าเลยนะไปเจ้าโอ้ โหรถ
นี่นะคะ ก็ขณะตอนนี้นะคะ ก็อยู่ทางเข้าวัดนะคะ ไปแล้วนะคะ ไปแล้ว ก็ ตอนนี้ก็เดิน เข้าไปในหมู่บ้านนะคะ บ้านหนองบัวนะคะ ทุกท่านค่ะ เดินเข้าไปในหมู่บ้านนะคะ
โอ้ยโอ้ย โอ้วันนอนเดินทาง
เบาๆค่ะน้องแอนเดินไม่ทันแล้วนะคะทุกท่านค่ะ เดินไม่ทันน้องแอนแล้วเดินเร็วมากๆเลยนะคะ
โอ้ย รถไหม
รถค่ะน้องแอนรถระวังรถด้วย <laughs>
น้องเอ็นรถถังรถถัง
<laughs> มาแล้วนะคะน้องแอนรถถังมาแล้ว คุณรีบเดินมากๆเลยนะคะทุกท่านครับคุณรีบเดินมากๆเลยนะคะทุกท่านครับ
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
<laughs> ใจเย็นๆค่ะ อุ้ยดูค่ะรีบมากๆเลยนะคะ ไปจี้ <laughs> เหยียบรองเท้าคุณตาแล้ว กดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตาม สั่นกระดิ่งนะคะเพื่อไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆของช่องน้องแอนรถถังด้วยนะคะ โอ้ รถพ่วงนะคะน้องแอนหลบรถด้วยนะคะน้องแอน รถพ่วงมาแล้ว โอ้ บูสองคันเลย เอาเข้าไปหลบตรงนู้นก่อนไหม
เอา เวียนนะ
หลบรถก่อนนะคะ
นี่
ไปแล้ว ก็ขณะนี้ก็ใกล้จะถึงนะคะบ้านน้องแอนแล้วนะคะ <laughs> โอ้โหดูค่ะวิ่งเลยนะทุกท่านค่ะวิ่งเลยนะคะ วิ่งแล้วค่ะอ้ายรอด้วยค่ะรอด้วย โอ้ เอาแวะนะคะมีแวะนะน้องแอนรถถังมีแวะนะคะ <laughs> แวะเข้าไปทำอะไร แวะแล้วโอ้ <laughs> มีแวะนะคะโอ้ โอ้แวะกินกล้วยนะคะโอ้ขอบคุณค่ะหรือยังคะน้องแอนขอบคุณค่ะโอ้ยดูค่ะ <laughs> เหมือนรู้เลยนะคะทุกท่านค่ะว่าตรงนี้มีกล้วยไว้รอนะคะอุ้ยดูค่ะรีบมาวิ่งเข้ามาเลยนะคะ <laughs> หมดแล้ว <laughs> โอ้ยดูค่ะ อืม <laughs> อ๋อกินแตงกวา ช่วงเช้านะคะรถก็จะเยอะ หน่อยนะคะ <laughs> นุ้ยดูค่ะ หมดแล้ว ไปแล้วนะคะ เข้าไป บ้านน้องแอนแล้วนะคะทุกท่านค่ะ
ปะ เวลาตัวเจียนหัวกี่ พอแล้วมากี่เอ้ย
โอ้
พอแล้ว
กินใบกล้วย
ปลอมปลาเนื้อ หายเจ็บหายไข้นะไหวบ่ โอ้ตลอดด้วยนะเนาะ นี่ตลอดด้วย มาเก็บเสื้อมา เพื่อไหมไอ้ โอ้ยน้อย ฮะ
ก็มีแวะนะคะกินใบกล้วยนะคะ มามามา
เออเฮ้ย เจ้า ปะนี่ดี
ไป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 
เรายัง ด้วยได้เรากินกันนะ มาเวียนมารถกูเร็ว มา
อุ้ยดูค่ะ น้องแอนอย่าเพิ่งค่ะอาย
ปะเลย โอ้ยดิโอ้ย
วันนี้พาน้องแอนมาอาบน้ำที่บ้านนะคะที่บ้านของน้องแอนรถถังนะคะทุกท่านค่ะ
โอ้อาเจียนเรือแป้ง
นี่นะคะก็ถึงแล้วนะคะบริเวณ บ้านน้องแอนนะคะที่บ้านน้องแอนนะคะทุกท่านค่ะก็ขึ้น <laughs> เสาไว้แล้วนะคะขึ้นเสาไว้แล้ว4ต้นนะคะ นี่นะคะ ขึ้นเสาไว้4ต้นแล้วก็ขึ้นเสาถมดินนะคะไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกท่านค่ะ ก็ <laughs> นี่นะคะบ้านน้องแอนนะคะ โอ้ อาบน้ำวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศมาอาบน้ำที่บ้านนะคะทุกท่านค่ะ <laughs> มาอาบน้ำที่บ้าน โอ้ยตัวดำแล้วนะคะตัวดำเมี่ยมแล้ว โอ้ย ตรงนี้นะคะ ตรงที่บริเวณนะคะ สวนนะคะ ที่ปลูกบ้านน้องแอนนะคะ ทุกท่านค่ะ ก็เป็นสวนอ้อยนะคะ
เออนี่นะมามา เออ เออต้องที่มา นะพ่อ
อาบน้ำสะอาดสะอ้านตัวดำเมี่ยมเลย
หนูอยาก
ขี่
ต้องไปยิงแล้ว
ขึ้น อยากขึ้นด้วย
ต้องไปยิง
อาจารย์หนูอยากขึ้นอ่ะ
ขึ้นเลย ขึ้นแบบเดียว
มามามา น้องมาแม่ช่วยตีปากไม่ดู
มามามา
พี่ไอ้มูจีแน่ปะ เนี่ยนะคะ ทุกท่านค่ะ บ้านน้องแอนนะคะ เป็นกำลังใจนะคะ โครงการสร้างบ้านนะคะ ให้น้องแอนรถถังด้วยนะคะ ทุกท่านค่ะก็ขึ้นเสาไว้4 ต้นแล้วนะคะ ขึ้นเสาถมดิน ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ให้น้องแอนรถถังด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ